พุ่นครับไปเบิ่งหยังสาวนงเอิ้นหยังพุ่น โอ้มันพอของดีอีกแล้วบ่ครับ ยืนที่โพนเลย โอ
เห็ดปวกหลัง้ดำจ้า
ย โอ้ย
ขึ้นมาเอาเลยหมานเลย
พุ่นน่ะ
พี่จะกำลังงามๆเลยจ้ะแข็งดีขนาดเพิ่น
โอ้ยครับพุ่น เห็ดปวกขาวครับ
โอ้ย
พุ่น
เห็ดปวกหลังดำเพิ่นเอิ้นเนาะผู้ลางคนเนาะ
ปวกหลังดำ โอ้ย
พุ่นน่ะ เห็ดปวกขาวใหญ่เพิ่นก็เอิ้นจ้ะ
พุ่นครับ
อุ้ยหมานอีหลีพุ่นอยู่ฟังพุ่นก็ใหม่ก็มีกำลังงามๆ
พุ่น หมานแล้วครับปานนี้
เอาเก็บเก็บเอาเก็บมานี่อุ้ยดอกใหญ่แฮง
โอ้ ย
ฉันว่ามันเห็ดเบื่อเนี่ยมาทีแรกอุ้ย
พุ่นนะครับ งามคัก นี่ครับมาเบิ่งมุมของพี่ครับงามเหมือนกันครับพี่โอ้
อุ้ยดอกเพิ่นสมบูรณ์แฮง
ย อยากจะนกเก็บเลยบ้านนี้
ปลาลางก็ได้งัดเห็ดปวกไฟคือเก่าจ้ะ โอ้มานแฮง
หมานเห็ดปวกอยู่มันนี่ แต่ว่าโพ่นนี่ออกจากดอก3 6 7ดอกครับปวกตาบครับ
6ดอก7 ดอก กิ่งที่ไกลเบิ่งก่อนเพิ่นหาขาเพิ่นยาว
แต่ว่าดอกบานมันสิบ่ยาวปานใด
โอ้ยขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านล้านกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกัน เสาร์วันที่11กันยายน2568เด้อจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนหมายมาเนาะ
แม่นครับ
วันนี้พาพี่น้องขึ้นที่ภูสองตาดเนาะ
แม่นครับ
ในเขตบ้านสังหอมเนาะจ้ะตำบลไหนคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ว่าเนาะขึ้นภูบกเข้าหมานเห็ดปวกไฟเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าทางยากแฮงจ้ะบ่สามารถขึ้นไปได้
เมื่อยแฮงครับ
ต่อกันเนาะเพราะว่าเมื่อยแฮงจ้ะอีกอย่างหนึงเทิงภูเพิ่นก็
เห็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ
เห็ดลังแหล่เนาะ แม่ลังแหล่ก็เริ่มบานแล้วล่ะจ้ะเมื่อวานถ้าแม่นเฮาบ่ไปฟุกพอเห็ดปวกไฟจักสิได้เฮ็ดหยังลงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
มื้อนี้เฮาขึ้นมาที่ภูสองตาลเนาะจ้ะตอนนี้ก็ฮอดป่าประมาณ7โมงแล้วเนาะ
แม่น
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าเทิงหลังภูสองตาลนี่สิมีเห็ดหยังออกให้เฮาเก็บแหน่เนาะว่าเนาะ
ครับ
ไปจ้า
ไปกันครับ อ๋อ นี่ของเฮาครับ
งามเลยเนาะ
งามเลยครับ
โอ้ย งามแฮง
โอ้
สมบูรณ์แฮงดอกเพิ่น
วันนี้เช้านี้ฝนมาตกเนาะ
นี่จ้ะแต่ว่า ดินก็เปียกแห้งอยู่จ้ะ
ตกที่เมื่อวานนี่ลงมาเห็นบ่ฝนตกค่ำเอาอยู่
โอ้ย ถุงมือก็มาซื้ออยู่ร้านค้าก็มีแต่ปลายตัดถ้าน้องบ่มักถุงมือปลายตัด แรงต้องไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ
จึงเข้าไปตลาด
สองเสือนี่ มีไข่ผมอยู่ด้วยนั่น
เอาไว้พกไว้ให้นะใครเพิ่นเดี๋ยวกลับลงมาจังมาเอา
บ่ใหญ่ไว้ปานนั้น โอ้ยเฮ็ดยากนี่เด้อจ้ะเพิ่นเปื้อน แล้วน้องก็แฮ่งเฮ็ดเปื้อนก็แฮ่งบ่อยากเอาใส่กระตาจ้ะ มันกระตาเฮาจ้ะ มันเต็มตาล้นตาได้หาได้ค้อนมาบานเด้อ
ครับไปเบิ่งหยังสาวน้องเอิ้นหยังพุ่น โอ้มันพอของดีอีกแล้วบ่ครับ ยืนจะโพนเลย โอ
ดอกหลัง้ดำจ้า
ย โอ้ย
ขึ้นมาเลยหมานเลย
พุ่นน่ะ
พี่จะกำลังงามๆเลยจ้ะแข็งดีขนาดเพิ่น
โอ้ยครับพุ่น เห็ดปวกขาวครับ
โอ้ย
พุ่น
เห็ดปวกหลังดำเพิ่นเอิ้นเนาะพ่อน้องพ่นเนาะ
ปวกหลังดำ โอ้ย
เพิ่นน่ะ เห็ดปวกขาวใหญ่เพิ่นก็เอิ้นจ้ะ
พุ่นครับ
อุ้ยหมานอีหลีพุ่นอยู่ฟังพุ่นก็ใหม่ก็มีกำลังงามๆ
พุ่น หวานแล้วครับปานนี้
เอาเก็บเก็บเอาเก็บบานนี่อุ้ยดอกใหญ่แฮง
โอ้ ย
ฉันว่ามันเห็ดเบื่อเนี่ยมาทีแรกอุ้ย
นะครับ งามครับ พี่ครับมาเบิ่งมุมมึงพี่ครับงามเหมือนกันครับพี่โอ้ย
อุ้ยดอกเพิ่นสมบูรณ์แฮง
อยากจะนกเก็บเลยบ้านนี้
ดอกนี้มันจะนอกขาบาน ก็กุกใหม่เลย
เป็นโพนดินเหนียวเลยเด้อปัน
เก็บยากแน่เด้อจ้ะ
เก็บยากนี่ ก็คือโพนเห็ดปวกไฟเมื่อวาน
ขาเพิ่นจะอยู่ไสแน่บุ
เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดออก
โอ้ยหักซ้ำ อ๋อเพิ่นมาแล้วเว้ย โอ้ยดินเหนียวเหนียวคักเหนียวแน่
เหนียวนะ
พุ่นน่ะมันยังมีแต่ดินเลย ต้องแยกกระตากันเด้อจ้ะตาเห็ดปวกก็สิเอาใส่ไว้ต่างหากเพราะว่าเพิ่น ดินหลายแห้งจ้ะ จักสินำหาเห็ดหยังเด้อบาด เห็ดปวกก็พอ
ไปเรื่อยๆพอ
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเทิงหลังภูสองตานี่เพิ่นมีเห็ดชนิดใดออกเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดนแห้งแล้วจ้ะ
นี่ครับ
เห็น พี่น้องเพิ่นขึ้นมาหลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ขึ้นมานอนก็มีเรื่องวาน
แต่เมื่อวานนี่เฮาลงมาจากภูบกเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังออกจ้ะ
ต้องมีเห็ดออกละ
อุ้ย
โอ้ย
อ๋อพอดีตัดขาไปเลย ใครบอกจะอยู่ดินโพนแห้งโพด โอ้งามแห่งดอกเพิ่นแข็งดีดีจ้ะ
ดอกหนาเป็นปวกขาวไง
พุ่นน่ะ งามอยู่ เห็ดปวกเฮา
ขาเป็นกรอบแห้งเลย
เมื่อวานนี้ แต่พี่น้องเพิ่นก็เอาแล้วเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเทื่อพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งคลิป รุ่นหมู่บ่สิมาสั่งเฮาบ่สิมาสั่งไว้จักเทื่อเพราะเพิ่นมีผู้จองไว้แล้วจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่หลายแฮงครับ
โอ้ยบ่ได้ละ อยู่ไสน้อขาเพิ่น เดี๋ยวหาทางก่อน หากไม้ใหญ่ตัวนี่ลาดไปเลย
เป็นข้างคนเดียว
น่ะแทงบ่ลงเลยโอ้
ต้องมีมุมแหละจึงขึ้นมาได้
โอ้ยขาเพิ่น พุ่นน่ะ เกือบไปฟ้อนใส่คือเมื่อวาน ว่านี่หลายแฮง
คือบ่ฟ้อน
ฮะ
คือบ่ฟ้อน ซ้ำก็ฟ้อนได้
มีพ่อโพนใหญ่กว่านี้อยู่ ฟ้อนโพนใหญ่ๆจังสิฟ้อน
มันสิได้นำหาแต่โพนในแบบ
เกือบเต็มตาเฮาอยู่เด้อจ้ะเพราะเพิ่นดอกใหญ่เนาะ
ครับดอกหนา
ขึ้นตาไวจ้ะ
ดอกเพิ่นหนาดีเนาะ
เนาะขาสองขาสามขาสี่ขานี่ พุ่นน่ะ
หายาว
พุ่น
โอ้ เป็นรอยออกไปเนาะ
นี่ โอ้ยงามแฮง เอามันมาแล้วจ้ะ
งามเลยครับ
น่ะจูมเพิ่นนะ
อยู่ข้างกันเลยเนาะเห็ดปวกเนาะ
สมบูรณ์แฮง พอได้หลายเด้อเห็ดปวกเห็ด ละโงกเนาะ
แม่น
ไข่ขาวไข่โพนเนาะ
เห็ดไข่โพนเนาะ แม่นครับ
เห็ดไข่ขาวเพิ่นสิมีกลิ่นหอมกว่าเห็ดไข่เขียวเนาะ
แม่นครับ
ไข่เขียวก็หอมอยู่จ้ะแต่ว่ากลิ่นมันสิบ่
บ่แห้ง
สู้
บ่แห้งเนาะ
เห็ดไข่ขาวเนาะ
แม่นครับ นั่นเลยครับ
อู้ดอกงามเนาะ
แม่นครับ
ดอกบานเพิ่นก็ทองขาวดีเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยัง
เห็ดหน้าแหล่ครับ
โอ้ยหากระบานเด้อ
ดอกบานเริ่มบานแล้ว
ก็สิได้คัดเอาเนาะ
แม่นครับ
อันบานบ่งามบ่เอาลงเมื่อเด้อจ้ะ
บานบ่แข็งเราก็บ่เอาเนาะเบิ่ง ทองเอาทองขาวๆเพิ่นครับ ไต่ทั้งไต่ไปเลยเนาะ ไต่นี่คอนมัด ไต่ต้นเพิ่น เฮ็ดนาแลละแม่ อันนี้ไต่ นี่มองละ 4-5 ดอก
มันละโงกคักกว่านั้นก็คักอยู่ดอก
ขาใหญ่แฮง เห็ดอันนี้กินได้เด้อเพิ่นว่าเนาะลางคน
ตัวนี้ เพิ่นว่าเห็ดพุงกบเนาะ
แม่น ลางคนเพิ่นก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเราจะน้องบ่เคยกินเนาะเพิ่นว่าเอาไปซุป
แม่น
เพิ่นว่าแซ่บ <laughs> เอาแต่ดอกเพิ่นก็น้องบ่เคยกินจ้ะ
ลักษณะดอก
กินกันอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็กินอยู่เด้อครับ ปลอดภัยครับ บ่
บ่หยัง
บ่หยัง บ่เป็นพิษ บ่มีพิษครับ พี่น้องเฮากินหลายคนนี่เนาะ
แม่น แต่ว่าเราก็ยังบ่เคยกิน
แม่นครับ
แต่บ่จักเอาไปเฮ็ดกินหรอกจ้ะ
จักสิเฮ็ดกินจั่งใด
ตามเห็ดตะโหลเพิ่นว่าแซ่บๆ นี่ เฮาก็บ่เคยกินเนาะ
แม่นครับ
เห็นก็บ่จักเก็บจ้ะ
เฮาก็เห็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เก็บเอาเนาะ เห็ดนาแลครับ
กำลังงามเลยเนาะ
แม่นครับ
มาแลงย่านในหนึ่งดอกบานม่วน ลวกไว้ใส่กินกับตำหุ่ง สู่บ่าวราญกินอยู่
แม่นนี่แหละ
แซ่บ โอ้ย ดอกน้อยจังเลยเนาะ น่ะ งามแฮง ขาว
แดดส่องเด้อครับ แสงแดดกำลังขึ้นมา
ให้เพิ่นแดดใส่คักๆ นี่ งามเพิ่นมีเห็ดออกมาได้หลายเนาะ
นี่อยู่ดอก มันสิเป็นแต่เห็ดละโงกออกอีกเยอะเนาะ นั่นดอกหนึ่ง
นี่ล่ะ
แต่ไปตอง นั่น เออ ไว้นี่ละ เออนะ
ส่วนคนกะลง เบิ่งหวานให้จังได๋นั่น
นี่ครับ มันจะเอาออก
อันนี้ก่อน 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 เอาดอก โอ้ย เจ้าของเพิ่น เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้ เฮ็ดอีหยังล่ะ นางเหล่คือเป็นแนวนี้
นางเหล่สีชมพู อยู่จังไดผู้เดียว
ลูกกำพร้า
โอ้ ครับเบิ่งนี่เด้อครับ หม่องพี่น้องเฮาขึ้นมานอนหาอยู่หากินหาเห็ดหาหยังครับ ถ้าน้องมนต์เข้าไปเลย สินอนอยู่นี่บ่มัน
กินของ กินของซะก่อน
แม่นอยู่เนาะ โอ้ ทับใหญ่เลยครับ
พุ่นน่ะ อันนี้ก็มี เป็นหมู่บ้านเลยเด้อ
พี่น้องขึ้นมาหาอยู่หากินเนาะ หาเห็ด ยามเห็ดออกครับ พุ่นน่ะ โอ้
พวกเสาน้อยๆที่เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็ไว้ผูกเปเนาะ
เป็นเสาหลักเปเด้อครับ
ผูกเปแน่ค้ำเปแน่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องเฮ็ดอาหารเพิ่นเนาะ
ทำอาหารแล้วขั่วที่นี่
ใช่แน่อยู่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ทิ้งขยะมากมายเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็ขวดน้ำม่วนที่เพิ่นเอาไว้ใช้เพิ่นยามเพิ่นไปกรอกเอาน้ำอยู่นำห้วยนำคำเนาะ
แม่นครับเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เลาะค่ำนะครับไต่ลงไปนี่ก็เป็นค่ำมี
บ่ได้ใส่น้ำเนาะ
แม่นครับเป็นคลองน้ำไหล
ขวดนี่เพิ่นก็จะเอาไว้ใช้ประโยชน์เพิ่นเวลาเพิ่นเข้ามานอนนั่นล่ะจ้ะ
แม่นครับ
เพิ่นจะเอามาถ่ายน้ำมาล้างถ้วยล้างมือเพิ่นเนาะ
เขาจะขึ้นอยู่บ่
เฮ็ดบ่มี
เอานอนพักแรมเนาะ
บ่
กินข้าวก่อนเนาะเนาะ
จ้ะกินข้าวก่อนจะไปย่างเลาะอีกจักรอบจักข้าวจ้ะ
แม่นครับ ครับตอนเอาเข้ามาขูดขาเห็ดใส่กระตาไว้ครับ ให้พาพี่พาน้องอวยลงเมื่อป่าลางนะครับป่าเทิงนี้บ่ค่อยมีเห็ดครับ ขึ้นมาก็มาพอเห็ดปวกหมู่หนึ่งกับเห็ดนาแลแน่ก็ได้เต็มตาหนึ่งครับ มอนเห็ดลังแหลก็อยู่ข้างล่าง ดอกใหญ่งามเลยครับ แข็งๆเลย หน้าแลนี่ก็ออกอยู่ครับแต่ว่าก็ออกบ่หลายคือเพิ่นออกคนละโซนมาจาก ว่าลาน บ่รู้จักเบิดทุกโซนแต่ว่าโซนทั้งอีกทางหนึ่งบ่ได้ไปครับเพิ่นอยู่ไกลแฮง เราเคยมาเลาะโซนที่เราเคยได้เก็บ ครับนี่ท่านน้องขูดขาเห็ดก่อนครับ
นี่จ้ะเห็ดของเรา ขุดขาแล้วเรียบร้อยจ้ะ รวมๆกันแล้วก็ได้ตาหนึ่งพอดีละจ้ะเพราะว่าเห็ดปวก เขาเอิ้นเห็ดปวกขาวเห็ดปวกใหญ่แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเห็ดปวกหลังดำนะจ้ะแล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะเพิ่นดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ดีจ้ะก็เลยขึ้นตาไว้ ข้างล่างเขาก็จะเป็นพวกเห็ดละโงกแน่เล็กน้อยแล้วก็เป็นเห็ดหลังแหล่ล่ะจ้ะส่วนใหญ่ ข้างบนนั่นนี่ก็จะเป็นเห็ดละโงกจ้ะ เอ้ยเห็ด
เห็ดปวก
เห็ดปวกขาวเห็ดละโงกดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิพาพี่น้อง ลงไปป่าล่างจ้ะเพราะว่ามื้อเช้าเราขึ้นมาแถวป่าสังหอมป่าล่างเห็นพี่น้องเพิ่นจอดรถหลายหลายจ้ะ คุยกับแม่เพิ่นขึ้นมาหาเห็ดคือกันเพิ่นว่า เห็ดลังเหลออกหลายอยู่แต่ว่าเมื่อวานจีน้อยแล้วก็พี่น้องเฮาเคลียร์คักโพด แม่เพิ่นเลยขึ้นมาเลาะเบิ่งอยู่เทิงว่าแม่นเทิงสิมีคือกันกับป่าล่างเนาะจ้ะ มาแล้วแม่เฮาก็บ่หมานปานใดจ้ะ ก็ได้แกงหนึ่งนี่ล่ะแม่เฮาก็กลับลงไปก่อนแล้วเนาะ
อืมครับ
เพิ่นก็ขึ้นมานอนแต่คืนนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าจักเพิ่นอยู่บ้านใดเฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นมีแต่เห็นเพิ่นใน ป่าก็คุยกันนะจ้ะ เดี๋ยวว่าลางสนองก็สิพาพี่น้องไปเลาะป่าล่างสังหอมพุ่นล่ะจ้ะตานี่เฮาก็สิเอาลงไปแล้วสิเอาไว้รถจ้ะ
กอแดงครับ
ตอนนี้มาฮอดป่าล่างแล้วเด้อจ้ะ
แดงเขียวครับ
งามเลยจ้ะ
กอแดงครับ
กอแดงแกงหวาน แต่เวลาลวกแล้วดำจ้ะ แต่ว่าแกงนี่หวานเนื้อกอปีจ้ะ อู้กระดอกมัน หลายดอกก็จังได๋
สองนี่มัน
อู้เป็นหมู่เลยจ้ะ
โพ่นเพิ่นเคยออกหลายเด้อโพ่นนี่ เอาบ่ได้มาจักเทื่อ
โอ้ โอ้ จูมเพิ่น
สิมีอยู่บ่จัก
โอ้ย
มาคักมาแหน่แท้
เหมือนถ้าน้องบ่เห็นดอกหนึ่งอย่างเตะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นได้ยินเสียงแต่เหยียบปวกเตะแล้วเหยียบตื่มอีก เต็มตีนมันอะยะเลย แต่เสียดายจูมใหญ่สิละแต่ว่าของบ่ปานนี่ดอก แต่ว่าก็จูมใหญ่สมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ
แม่นครับ แดงคาไลครับ โอ้งามไหมครับ
ป่าลางก็ได้งัดเห็ดปวกไฟคือเก่าจ้ะ โอ้มานี่
หมาเห็ดปวกอยู่มานี่ แต่ว่าโพ่นนี่ออกจากดอก 3 6 7ดอกครับ
6ดอก 7ดอก
มีอีกอยู่บ่จัก ให้เลาะหาเบิ่งแถวนี้ก่อน
โอ้ เห็นไปป่า ถึงก็ได้กีมเห็ดปวกขาว เห็ดปวกหลังดำเนาะแล้วแต่สิเอิ้นนะจ๊ะ
แม่นครับ เห็ดปวกใหญ่
มาป่าล่างมาพ้อเห็ดปวกไฟอีกโอ้ย
พอโพ่นนี่ใหญ่อยู่บ่จัก
มานเฮา
โอ้ยว่าหันบ่เห็นครับ นะ โอ้ สามจูมอยู่ใต้ใบตองครับ บ่เห็น
โอ้ยอันนี้ก็เห็ดกอกันเนาะก็เป็นกอเหลืองนะจ๊ะ
กอเหลือง แม่น
หวานด้วยกันจ้ะพุ่นดอกบานเพิ่นพุ่น ดอกบานเพิ่นงามอยู่จ้ะ
ปวกตาบครับ
กิ่งที่ไกลเบิ่งก่อน เพิ่นหาขาเพิ่นยาว
แต่ว่าดอกบานมันสิบ่ยาวปานใด
โอ้ย ขาแบบ โอ้ มันเห็ดปวกแฮงสามชนิดมื้อนี้
ปวกตาบ ปวกไฟ ปวกขาวใหญ่เนาะ
แม่นนะ ดอกนี้ป่นอิ่มเลยจ้ะนี่ ป่นใส่กับอู้พอดี เห็ดไข่ขาวข้างในดอกนึง
แม่น
ก็มีละโงกบาน ใส่ดอกเก็บมาดอกนึงเนาะ
ปิ้งปลาทูใส่เนาะ
แม่น ป่นใส่ อู้ เสียบหอมมากๆจ้ะ
เห็ดบดดินครับ
เฒ่าไปสามสี่ดอกอะ
นี่
ก็สิออกหลิ้นซื่อดอกจ้ะ
ออกไปซื่อๆดอก
แต่ว่าเพิ่นแกงแซ่บแฮงเด้อจ้ะ เห็ดบดดินนี่เนาะ
แม่นครับ นั่นเลยครับ
พอพี่น้องเข้ามานี่ มีแต่กระต่ายใหญ่เนาะ
นี่ครับ
เมื่อวานนี้
ตา
จนได้หลับตาขี่รถว่าซั่น
ป่าลางเด้อครับนี่
เห็ดหลายเห็ด มื้อนี้ว่าสิก็มาเอาคักๆพี่น้อง พี่เป่าพี่พงษ์เพิ่น ก็จะเป็นพี่น้องไตเนาะ จังว่าเพิ่นเว้าแนวเนาะ
เพิ่นมาแต่เช้าเด้
พี่น้องไตเบิดว่าซั่น มันเป็นคอยเก็บ
หมู่ใหญ่อยู่เด้อนี่
หมู่ใหญ่เติบอยู่นี่
ม่วนเพิ่นขึ้นล่ากันหลายเนาะข้างหลัง
ก็เลือกเอาจ้ะ บ่ดอกดอกนี่ ท้องเพิ่นเหลือง
ดอกไหนวะ จอดเซากินข้าวบ่
ทางหน้ามันเสียวเลย
พี่ เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเอาคือเก่าแล้วครับ
ดอกใดดอกบ่ได้เนาะ
นี่ครับ
โอ้ เฒ่า โอ้ เสียดายเด้
แม่นจูมก็บ่เห็นเด้ ถ้าบ่เห็นดอกบานก่อนนี่ โอ้ เพิ่นหกนี่ นี่ ไหนว่าทาง โอ้ ขาจูมเพิ่นยัง ดอกนึงเลยว่าแต่
อันนี้ได้อยู่ไปจักแล้ว งามเลยนี่
ถัดกันไปอีก เป็นไต่ห่ม เห็นบ่ เปิดแล้ว เปิดไปเจ้ามา นี่ละ เออ ไต่ห่มละ สงสัยมันพักกินข้าว บ่ได้เนาะ ครับสิพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ ฝนทำท่ามาแล้วฟ้าฮ้องหึมๆมาแล้วครับ ลงมาหาปลาดางคราวหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเฮา มาหน่อยๆได้หลายปานใดครับมื้อนี้ ครับนี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
นี่เฮาก็หมานเห็ดปวกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
เฮาหมานเป็นเห็ดปวกปวกขาวใหญ่เนาะ
แม่น
หรือว่าบางพื้นที่เพิ่นก็จะเอิ้นเป็นเห็ดปวกหลังดำเนาะจ้ะ แล้วก็เฮาก็ลงมาปลาล่างเนาะ
แม่นครับ
ส่วนตานี่สิเป็นเห็ด
เห็ด
ภูสองตาดเนาะ
แม่นครับ
เห็ดภูหลังภูเนาะจ้ะเป็นเห็ดหลังแหล่ข้างล่างเนาะแล้วก็มีละโงกแหน่เล็กน้อยจ้ะข้างบนนี่สิเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
แล้วเฮาลงมาปลาล่างเฮาสิมาได้เป็นเห็ดปวกตาบดอกหนึ่งเนาะ
เห็ดปวกตาบ
แล้วก็เป็นเห็ดปวกไฟ7ดอกนะจ้ะ
แม่นครับ
ส่วนตานี่สิเป็นเห็ดกอแดงกับเห็ดหลังแหล่ก็มีเนาะ
แม่นครับ
เป็นกอเหลืองก็มีจ้ะนี่ดอกจุ้มๆเพิ่นน่ะว่าเนาะ แต่ว่าเฮามาพ้อพี่น้อง5-6คนพุ่นเนาะเพิ่นได้เห็ดหลังแหล่หลายเนาะเพิ่นว่าหมู่บ้านเพิ่นเก็บอยู่
แม่พูดเต็มตาครับ
อีกโซนทางหนึ่งเนาะอยู่ป่าล่าง
แม่นครับ
จนได้หลับตาขี่รถเพิ่นว่าหลายแฮง <laughs> เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องมาไต่หลายเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยขึ้นมาโซนทางเฮาปิดคลิปนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ได้เป็นเห็ดหลังแหล่ดอกบานหลายเนาะเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นออกหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะบ่มีพี่น้องมาเลาะเนาะเฮาก็ไปแต่ทางอื่นเนาะจ้ะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ยังถือว่าหมานสุดยอดนะ
ครับ
หมานในเห็ดปวกขาวใหญ่งามๆเต็มหลังโพนคือเก่าล่ะจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้าบ่าวน้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า